สวัสดีครับผมท็อปทุนชนะศึกนะครับนะครับจากชนะศึกพระเครื่องนะครับ นะครับมาดูกันนะครับวันนี้จะมีอะไรมานำเสนอเนาะ นะครับก็มีปักน้ำนะครับ ภาพอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับนะครับ วัดโหนงนะครับ บางขุนพรหมนะครับพระไสยญาติบางขุนพรหมนะครับนะครับ มีปักน้ำสององค์นะครับรุ่นสามนะครับ แล้วก็ ขุนแผนเล็กนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ นะครับมีแซยิกหลวงปู่ภูนะครับ นะครับดูเรื่อยๆนะครับนี่บางขุนพรหมเหมือนกันนะครับ นี่หลวงปู่ภูเหมือนกันนะครับนี่พระปิรันนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อปานนะครับ
คุณพระพิมานสถานมงคล
นี่หลวงพ่อทับนะครับเนื้อไม้กระพัด
ฉันยังไม่ควรเรียกพิมานด้วยชื่อนี้เลย
หลวงพ่อจงหน้าต่างนอกเนาะ
ฉันต้องท่องในใจไว้ว่า
แล้วก็เปลวเพลิงนะครับ
คุณพระพิมานสถานมงคล
พระรอดนะครับพิมพ์ต้อนะครับ
จงเรียกว่า
นะครับ
พิมานเหมือนเดิม
หลวงปู่โต๊ะต่างๆนะนี่เนื้อผงเกสรอ่าเนื้อผง
จะสะดวกพระทัยกว่า ไม่ได้หรอก
นะครับ
ยิ่งต่อหน้าคนอื่น
มีเกศาหลวงปู่ด้วยนะครับมีนางพญามีสามองค์เนาะ
ยิ่งไม่เหมาะ พอจะว่าให้ว่า
นี่ครับ
ไม่เกรงพระราชอาญาที่พระราชทานยศให้คุณพระยังไงล่ะ
นะครับดูกันตามไปเรื่อยๆนะครับชุดนี้ก็เพิ่งเช่ามาไม่นานนี่เอง
เห็นไหม
นะครับนี่หลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบา
ฉันเรียกพิมานว่าคุณพระก็สะดวกปากขึ้นแล้ว
วันนี้ไม่ได้ออกวัดบางกระเบาครับแต่ทันหลวงพ่อแน่นอน
เอ๊แล้วพิมาน เฮ้ย
พ่อปลุกเสกนี่หลวงพ่อกันนะครับ
คุณพระ จะเรียกฉันว่ายังไงดีล่ะ
ปีศูนย์ห้าหลวงพ่อดูปลุกเสกนะครับชุดนี้
พระพุทธเจ้าได้ขานพระนามว่า
นี่หลวงปู่ทวดนะครับ
องค์สมเด็จกรมพระราชวัง
ไล่ดูไปเรื่อยๆเนาะ นี่หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ
แต่มันยาวไปเหรอคุณพระ
เนี่ยสวยๆรอดูกันคืนนี้แล้วกันนะครับนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ
มันก็คงไม่น่าเฉลี่ย ฉันอยากให้พิมานเรียกฉันว่า
หลวงพ่อเกิดนะครับ
ทูลกระหม่อมเหมือนเดิมจะดีกว่า
นี่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ
ฉันก็เลยเรียกพิมานว่า
รุ่นบทลั่นบทลั่นบทลั่นนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมครับ
พิมานเหมือนเดิม เรียกแบบใหม่ มันจะดูเป็นราชสกุลไกลยังไงก็ไม่รู้
สุรนารีครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อเงิน อันนี้รักน้ำเกี้ยงนะครับรักน้ำเกี้ยง
กูจะทรงรู้พะยะค่ะ
นะครับหกชั้นหกตลอดนะครับ
ว่าเวลาอยู่ในราชการ
นะครับ
หรือต่อหน้าคนอื่น
อันนี้ปีหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวเรามาได้ดูกันคืนนี้นะครับ
เราก็เรียกไปตามตำแหน่ง แต่เวลาที่เราอยู่ตามลำพัง
นะครับไม่นานเกินรอครับน่าประมาณสี่ห้าโมงนี่หลวงปู่หมุนนะครับ
ก็เรียกเหมือนเดิม ดีไหมล่ะพิมาน
ตัวนี้ไม่มีโค้ดนะครับ
ก็สุดแต่จะมีพระบัญชาพะยะค่ะ
อันนี้เปิด
สมเด็จกรมพระราชวังวร
นี่เลยครับ
ทูลกระหม่อมสิ ไม่ใช่สมเด็จกรมพระราชวังบวร
เห็นไหมครับบล็อกสองจุดครับร้อยปีนะครับปีหนึ่งห้า
พะยะค่ะ
นะครับ
ทูลกระหม่อม
สวยงามครับแบบแชมป์ๆได้เลยนะครับ แล้วก็นี้ก็พิมพ์เกศบัวตูมครับ พิมพ์เดียวกับกู่วัดกัลยานะครับในเนื้อเนื้อสมเด็จโตนะครับ นะครับดูง่ายด้วยครับพัดดูง่ายง่ายนะเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันกับท็อปทุธนศึกนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ ติดต่อหาท็อปเลยนะครับหมอท็อปนะครับอันนี้เลขบัญชีชื่อบัญชีไหมครับ นะครับบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีอื่นนะวันที่สองนะครับ
ผมเห็น
เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับยังไงเดี๋ยวแวะเข้ามาดูกันนี่หลวงพ่อจาดนะครับเหรียญนี้เหรียญประสบการณ์เลยนะเนี่ย มีหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับ
เห็นตัวผมเอง
ศูนย์ห้านี่พิมพ์ใหญ่พระรอดศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับ
กับพระพิมาน ในพระที่นั่งนี้
เกศบัวตูมงามๆหนึ่งองค์เนาะ คืนนี้มาดูกันนะครับอันนี้วัด
เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
วันไร่ขิงไหมวันไร่ขิงเนาะใช่เนาะ อืมวันไร่ขิงนะครับปีหนึ่งสี่ นะครับ งามๆอันนี้ เอ่อเนื้อผงใบลานครับสวยมาก เนื้อแน่นๆหนึบๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ดูกันไม่นานนะครับไม่นานเกินรอ ไม่ถึงคืนนี้แล้วครับเดี๋ยวสักพักก็อาจจะไลฟ์แล้วนะครับ ใครอยากได้อะไรแบ่งปันอะไรก็ติดต่อกันมาได้นะครับ
องค์สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
โทรมาก่อนได้เลยนะครับใครที่มีโอกาสได้โทรก็โทรก่อนได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
องค์พระมหาอุปราช